โรงเรียนวัดวังน้ำขาว จินดาประชานุกูล ภูมิใจเสนอ การ์ตูนแอนิเมชั่น เรื่อง เด็กไทยห่างไกลยาเสพติด สังคมไทยในปัจจุบันมีการแข่งขันที่สูงขึ้น ยาเสพติดก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทยที่มีมายาวนานและต่อเนื่อง เป็นภัยร้ายที่ใกล้ตัวมากกว่าที่คิด พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนของโรงเรียนวัดวังน้ำขาว ขอเป็นสื่อกลางในการเล่าปัญหานี้ รวมถึงการแก้ไขปัญหาให้แก่เยาวชน โดยน้อมนำเก้าศาสตร์คำสอนของพระราชามาปรับใช้ในโรงเรียนของเรา ดังนี้
หนึ่ง ความเพียร โดยยึดหลักต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน และเสียสละ สอง ความพอดี โดยยึดหลักค่อยเป็นค่อยไป ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง ไม่ทำเกินกำลัง ให้พอเหมาะพอดี สาม ความรู้ตน โดยยึดหลักจะทำอะไรต้องหัดรู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอจะทำให้เราเป็นคนที่มีระเบียบ สี่ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ โดยยึดหลัก คนเราจะเอาแต่ได้ไม่ได้ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่ ห้า อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ โดยยึดหลัก รู้จักสัมมาคารวะ ไม่แข็งกระด้าง มีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ หก พูดจริงทำจริง โดยยึดหลัก พูดอย่างไรทำอย่างนั้นจึงจะสำเร็จ เจ็ด หนังสือเป็นออมสิน โดยยึดหลัก การสะสมความรู้ คล้ายๆกับธนาคารความรู้ เป็นออมสิน เป็นสิ่งที่ทำให้เจริญก้าวหน้าได้ แปด ความซื่อสัตย์ โดยยึดหลัก ทำความดีทุกอย่าง ฝึกฝนให้เกิดขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์ เก้า การเอาชนะใจตน โดยยึดหลัก เราต้องข่มใจไม่กระทำสิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเสื่อม หรือขัดกับธรรมะ
และในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับสารเสพติด ซึ่งหมายถึงสารใดก็ตามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือสารที่สังเคราะห์ขึ้น เมื่อนำเข้าสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะโดยวิธีการรับประทาน ดม สูบ ฉีด หรือด้วยวิธีการใดๆ ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ นอกจากนี้ยังจะทำให้เกิดการเสพติดได้หากใช้สารนี้เป็นประจำทุกวัน ประเภทของสารเสพติดจำแนกต่อการออกฤทธิ์ของระบบประสาทแบ่งออกเป็นสี่ประเภท หนึ่ง ประเภทกดประสาท ได้แก่ ฝิ่น เฮโรอีน ยานอนหลับ สอง ประเภทกระตุ้นประสาท ได้แก่ ยาบ้า ยาอี พืชกระท่อม สาม ประเภทหลอนประสาท ได้แก่ แอล เอส ดี เห็ดขี้ควาย สี่ ประเภทออกฤทธิ์ผสมผสานประสาท ได้แก่ กัญชา พวกเราได้น้อมนำเก้าศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นแนวทางในการดำรงชีวิต เพราะคำสอนของพระองค์ท่านส่งเสริมและสนับสนุนให้พวกเราและเยาวชนในโรงเรียนภูมิใจ ใฝ่ดี มีอนาคต เป็นศาสตร์ที่สรรสร้างให้เยาวชนปลอดภัยห่างไกลยาเสพติด พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ